สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับวันนี้วันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับติดตามข่าวสารของสโมสรกันครับวันนี้มีมาฝากกันเหมือนเดิมเป็นการขยี้ประเด็นของอนาคตอองตวนกรีซมันน์นะครับเมื่อวานนี้ผมบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวรอแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย confirm อีกครั้งหนึ่งก่อนว่าบาร์ซ่ามีความต้องการที่จะปล่อยกรีซมันน์ออกไปจริงหรือเปล่าวันนี้มีมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้แบบละเอียดกันแล้วก็มีหลังเกมเมื่อคืนครับทั้งสเปนนะครับโอ้โหก็สู้กับอิตาลีจนแบบถึงที่สุดแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแพ้จุดโทษอย่างน่าเสียดายก็ตกรอบไปแต่ว่านักเตะจากบาร์ซ่าหลายคนนะทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับรวมไปถึงลิโอเนลเมสซี่ครับ โอ้โหก็ลุ้นกันนะเมื่อเช้านี้ครับหืดขึ้นคอเลยครับจนดวลจุดโทษกับโคลอมเบียในท้ายที่สุดเนี่ยก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเป็น dream final นะครับเพราะว่าอาร์เจนตินาจะเข้าไปเจอกับบราซิลเดี๋ยวเรามาดูประเด็นหลังเกมด้วยนะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับ ไวท์ เมดส์ แอนด์ ไวท์ ไบร์ท บริษัทรับทำความสะอาดแบบครบวงจรครับนี่นะก็ มีทั้งรายชั่วโมงและรายครั้งในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการได้ครับแม่บ้านของที่นี่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีครับมีการตรวจประวัติอาชญากรรมครบทุกคนรับประกันความปลอดภัยให้บริการที่กรุงเทพโคราชพัทยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแต่ละโซนค่าบริการไม่เท่ากันสอบถามก่อนได้เจ้าของแฟนเป็นแฟนเพจผมเองนะครับติดต่อสอบถามแล้วก็บอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียได้ส่วนลดพิเศษด้วย ใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อช่องทางออนไลน์บนหน้าจอครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยและยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ยังไงฝากสนับสนุนด้วยนะครับ เรื่องแรกครับเรามาดูหลังเกมกันก่อนเมื่อเช้านี้ครับศึกโคปาอเมริกา สองพั ยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศครับอาร์เจนตินาเอาชนะจุดโทษโคลอมเบียไปได้ สาม ประตูต่อสองนะครับเสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ลิโอเนลเมสซี่ครับก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์นะจากลูกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นคนที่รับบอลในกรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาให้เลาตาโรมาร์ติเนสยิงจ่อๆเข้าไปแล้วก็ จริงๆเนี่ยรูปเกมอาร์เจนแปลกมากครับช่วงครึ่งแรกคือเล่นกันโคตรดีนะครองเกมได้ครับ แต่พอมาในช่วงครึ่งหลังกลายเป็นโคลอมเบียที่แบบบุกเข้าใส่จี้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 จนมาโดนตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้ต้องไป ดวลจุดโทษเพื่อตัดสินเพราะว่าโคปาเนี่ยเขาไม่มีการต่อเวลาพิเศษนะก็พระเอกอีกหนึ่งคนของฝั่งอาร์เจนตินาครับคือเอมิเลโนมาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่า เซฟไปสามจุดโทษหูเหนียวแน่นหนึบครับทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาร์เจนก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะก็โอ้โหใครที่เป็นแฟนอาร์เจนแฟนฟ้าขาวหรือว่าแฟนเมสซี่เองคือลุ้นกันแบบหืดจับมากๆนะเมสซี่นี่มีแผลเลือดออกที่บริเวณข้อเท้าด้วยแต่ว่าแหล่งข่าวยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีผลอะไรนะกับเกมในรอบชิง หายแน่นอน สภาพร่างกายสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่แฟนๆเมสซี่เนี่ยจะได้ลุ้นความสำเร็จในระดับทีมชาติหลังจากที่เคยเข้าชิงมาก่อนหน้านี้ดวลจุดโทษแพ้ชิลีอย่างน่าเสียดายแต่การเจอบราซิลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมยังมองว่าบราซิลเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีกว่า แล้วขุมกำลังเนี่ยก็ค่อนข้างได้เปรียบอาร์เจนตินาอยู่พอสมควรเลยนะแต่ว่าอย่างว่าครับฟุตบอลนัดเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้นะใครจะไปรู้นัดหน้าเนย์มาร์อาจจะอยู่ๆอาจจะฟอร์มตกฟอร์มแผ่วไปนะเมสซี่ดิมาเรียเลาตาโร่อาจจะแบบฟอร์มเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ติดตามให้กำลังใจกันนะโดยเกมคู่นี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับอ่ะแสดงความยินดีด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางลุ้นความสำเร็จของเมสซี่แล้วกันนะครับอ่ะส่วนเรื่องของสัญญาพอพูดถึงเมสซี่แล้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้นี่ยังไม่ได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าสถานะของเมสซี่เนี่ยตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับก็เมื่อวาน โจราปอต้าครับประธานสโมสรเนี่ยไปโดนผู้สื่อข่าวดักถามตอนที่กำลังเดินทางเข้าสู่ออฟฟิศสำนักงานของสโมสรนี่ครับเขาก็ตอบผู้สื่อข่าวสั้นๆนะโดนถามบอกว่าเออบิ๊กบอสนะตอนนี้สถานการณ์ นะการต่อสัญญาของเมสซี่เนี่ยมีความคืบหน้าไปมากน้อยขนาดไหนแล้วสังเกตมือไหมครับลาปอต้าก็ทำมือประมาณว่าแบบ นี่ครับ ไม่มีปัญหาตอนนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะซึ่งเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ มันตกลงกันไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับคุยกันเอาไว้แล้วเมสซี่เนี่ยโอเคแล้วว่าจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปอย่างที่ผมนำเสนอมาตลอดแต่เหลือเพียงแค่รอการเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยเท่านั้นนะครับพอมันสอดคล้องกับกฎของลาลีกาเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการทันทีดังนั้นแฟนๆไม่ต้องวิตกกังวลตรงเรื่องนี้ไปนะโอเคมาดูอีกคู่หนึ่งครับสเปนเมื่อคืนนี้เจอกับอิตาลีรอบรองชนะเลิศในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันยี่สิบ นะครับเอ่อบาร์ซ่าออกสตาร์ทตัวจริง นะก็เอ่อมี บูสเกต อ่ากาเซีย อัลบาแล้วก็เปรดี้นะครับสี่คน นะเป็นตัวจริงในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าหลุยส์เอลิเก้นี่โห นะใจเด็ดนะเพราะว่าเป็นเกมนัดสำคัญแล้วเลือกส่งเอาเอริกกาเซียเนี่ยลงเป็นตัวจริงยืนเซนเตอร์คู่กับไอมาริกลาป็อกเมื่อวานนี้ภาพรวมสเปนคือดีกว่านะครับเหนือกว่าทั้งเรื่องของโอกาสยิงการครองบอลจริงๆอ่ะช่วงครึ่งแรกถ้าแนวรุกคมๆหน่อยสเปนเนี่ยควรที่จะได้อย่างน้อยแบบ หนึ่งถึงสอง ประตูนะมีลูกโอยาซาบาวลูกยิงของดานี่โอโมแต่มันยังไม่เข้าเป้าครับนะก็ ในครึ่งแรกเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนเอาโมราต้าลงมานะครับแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ลูกเนี้ยโมราต้าแบบทำชิ่งนะกับเพื่อนนะครับเอ่อขออภัยเป็นอิตาลีขึ้นนำก่อนนะอิตาลีขึ้นนำก่อนนาทีที่หกสิบจากลูกสวนกลับครับดอนนารุมม่าเนี่ยก็ออกบอลเร็วให้กับแวรัตตินะแล้วก็จ่ายต่อไปยังอินซินเย่ครับแทงทะลุช่องมาให้อิมโมบิเล่ตอนแรกเนี่ยลาป็อกคือล้มตัวกวาดบอลน่ะดีแล้วนะสกัดเอาไว้แต่มันไปเข้าทางเฟเดริโกเคียซ่าครับแต่งบอลเข้าขวาแล้วก็ปั่นโค้งหนีมืออุไนซิโมนเข้าไป นะอิตาลีนำก่อน หนึ่งศูนย์ สเปนมาตามตีเสมอนาทีที่ แปดสิบ ครับจากโมราต้าที่ลงมาเป็นตัวสำรองทำชิ่งกับดานิโอโมแล้วก็หลุดเข้าไปนะแปรเล่นทางครับดอนนารุมมาก็พุ่งผิดทางลูกนี้ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากนั้นสเปนครองเกมได้หมดครับแล้วมีโอกาสที่จะแบบได้ลูกที่สองหลายต่อหลายครั้งด้วยแต่ก็ทำกันไม่ได้ครับจบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ไปดวลจุดโทษตัดสินโอ้โหลูกแรกน่าเสียดายมาก ทางฝั่งของอิตาลีเขายิงพลาดไปแล้วนะครับมาเป็นดานิโอโมก็ดันยิงพลาดตามไปอีกโอ้โห นะคือถ้ายิงเข้าไปก่อนในลูกนั้นเนี่ยโหสเปนจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับก็จนสุดท้ายเนี่ยเป็นอิตาลีที่แม่นกว่าเอาชนะจุดโทษสเปนไปสี่ประตูต่อสองนะก็มาได้ขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อนะครับคือผมเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์ไปอ่านความคิดเห็นในทวิตตรง Twitter ของแฟนบอลสเปนเยอะเขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจนะแต่ก็รู้สึกเสียดายแหละเพราะว่ารูปเกมอะไรต่างๆมันดีกว่าทุกอย่าง นะเรื่องของสถิติหลังเกมตัวลงตัวเลขต่างๆคือมันดีกว่าอิตาลีหมดครับแต่มันมันแพ้แล้วมันแพ้โดนจุดโทษอ่ะมัน ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้วนะเกมนี้เราจะไปโทษโมราต้าที่ยิงพลาดก็ไม่ได้นะโอกาสยิงพลาดจุดโทษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับนักเตะทุกคน นะคือเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจเพราะเขารู้สึกว่าทีมชุดนี้เนี่ยโหเป็นทีมที่ขุมกำลังโดนสบประมาทมากที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์นะครับถามหน่อยหลายคนใครจะไปคิดว่าสเปนจะสามารถเข้ามาได้ถึงรอบนี้แต่พวกเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าทำได้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนะปีหน้าที่ประเทศกาตาร์กลุ่มนักเตะเหล่านี้เนี่ยก็จะเติบโตขึ้นอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับเมื่อวานนี้ฟอร์มดีกันหลายคนเลยโดยเฉพาะ เอ่อเปรดี้ครับก็ยังคงได้รับเสียงชื่นชมนะอย่างอย่างล้นหลามเลยในช่วงครึ่งแรกครับ สี่สิบห้า นาทีแรก เปรดี้ผ่านบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบ เก้าสิบ นาที สถิติการผ่านบอลของเปรดี้ยังคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสผ่านบอล ห้าสิบห้า ครั้งและผ่านบอลสำเร็จ ห้าสิบห้า ครั้ง คือจ่ายบอลไม่พลาดเลยครับในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีเนี่ยมีแค่ สอง จังหวะเท่านั้นที่เปรดี้จ่ายบอลพลาดเท่ากับว่าโอกาสทั้งหมดเนี่ย ในการผ่านบอลของเปรดี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยคิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือเยอะมากครับ คือความนิ่งความชัวร์ นะเรื่องของการแบกรับความกดดันทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งอายุ สิบแปด ปีลงเล่นในเกมระดับสูงแบบนี้เนี่ยโอ้โหนักเตะบางคนน่ะยังเจอกับสถานการณ์ยากลำบาก นะยังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแต่เปรดี้เมื่อวานคือเล่นชัวร์เล่นนิ่งมากครับก็หลังจบเกม ลุยส์เอลิเก้ครับถึงกับเอ่ยปากชื่นชมเลยเอลิเก้บอกว่า คุณเห็นทัวร์นาเมนต์นี้ไหมที่เปรดี้เล่นเนี่ย คือผมพูดตามตรงผมไม่เคยเห็นเด็กอายุ สิบแปด ปี ที่ทำได้อย่างเปรดี้มาก่อนในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย นะแม้แต่อันเดรส อิเนสตาก็ทำไม่ได้ตอนอายุ สิบแปด นี่มันเป็นเรื่องที่บ้าไปแล้วเราเนี่ยต้องดูแลเขาให้ดีนะเราต้องให้เขาเนี่ยพัฒนาอย่างถูกต้องแล้วเชื่อเหลือเกินว่าเปรดี้จะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนะของทีมชาติสเปนในอนาคตต่อไปนะครับสิ่งที่เปรดี้อยากจะพัฒนาคือเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์เปรดี้คือรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ย ควรจะมีแบบลูกยงลูกยิงอะไรที่มันหวังผลได้มากกว่าการ เชื่อมเกมมากกว่าการเติมเกมมากกว่าการวิ่งขึ้นวิ่งลงใช้ energy อย่างเดียวนี่คือสิ่งที่เขากำลังพัฒนาอยู่แล้วมันฝึกกันได้ครับอย่าลืมนะว่าเขาเพิ่งอายุสิบแปดปี นะก็ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจของบาร์ซ่าที่มีนักเตะคนนี้ได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่ากลับมานะเดี๋ยวมีภารกิจในโอลิมปิกเกมส์อีกนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าร่างกายจะเป็นยังไงบ้างก็เอาใจช่วยแล้วกันนะอ่ะอันนี้ก็คือผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับส่วนเรื่องราวของเราครับเริ่มต้นที่กรีซมันน์ก่อนเมื่อวานนะเอ่อสื่อสปอร์ต แล้วก็มุนโดเดปอร์ติโบของกาตาลุญญาครับเป็นสองเจ้าแรกที่รายงานบอกว่าบาร์ซ่าจะทำการพิจารณาปล่อยตัวกรีซมันน์ออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการลดภาระค่าเหนื่อย นะบวกกับนะเพื่อ เอ่อเป็นการนำเงินที่ได้จากค่าตัวของกรีซมันน์เนี่ยมาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของสโมสร ซึ่ง ผมก็บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวเราต้องรอสื่อที่มีความยืนยันอ่ะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นออกมา confirm ข่าวนี้ก่อนนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานครับทางมัตเตโอโมเรโตครับผู้สื่อข่าวของสกายอิตาเลียก็ออกมายืนยันข่าวนี้ครับบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังรอคอย correct offer ครับข้อเสนอที่ถูกต้องที่มันเหมาะสม เพื่อที่จะทำการปล่อยกรีซมันน์ออกจากทีมนะตอนนี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะแล้ว แล้วก็ตัวครอบครัวของกรีซมันน์เองว่าเขาจะเลือกย้ายไปไหนเนื่องจากในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจนะอยากจะได้ตัวกรีซมันน์ไปร่วมทีมครับเอ่อครอบครัวกับตัวกรีซมันน์เองต้องต้องตัดสินใจอยู่รวมไปถึงแอตเลติโกมาดริดครับ อดีตต้นสังกัดของกรีซมันน์เนี่ยก็ เหมือนกับแอบสอดส่องติดตามสถานการณ์ของนักเตะอยู่ว่าจะย้ายไปไหนถามว่าโมเดโต้ความน่าเชื่อถือเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราไปดูใน Twitter เนี่ยคนติดตามเขาน้อยนะครับ สามหมื่น คน แต่ว่าโมเดโต้เนี่ยคือเพื่อนคนสนิทของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับสายข่าวคนดังที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะเราจะเห็นโมเดโต้เนี่ยไปเข้ารายการไปจัดรายการนะเอ่อเกี่ยวกับ Here We Go Podcast ร่วมกับโรมาโน่เลยคือนั่งข้างกันอ่ะเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นแหล่งข่าวที่โมเดโต้ได้รับ แน่นอนครับมันก็จะต้องเป็นแหล่งข่าวเดียวกับที่โรมาโน่ได้มาแต่ว่าเพียงแค่โรมาโน่เนี่ยเขาจะรอให้มันชัวร์ก่อนรอให้มันมีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงๆจังๆก่อนเขาถึงจะรายงานนะโมเดโต้เนี่ยรายงานก่อน ดังนั้นมันเป็นการยืนยันครับว่ามันมีความเป็นไปได้จริงๆนอกจากนั้น สื่อสเปนก็บอกด้วยว่าจนถึงตอนนี้นะครับมีบางทีมนะที่ทำการติดต่อมาหาบาร์ซ่าเบื้องต้นแล้วเพื่อสอบถามว่าบาร์ซ่าตั้งค่าตัวเอาไว้เท่าไหร่สำหรับกรีซมันน์นะจะปล่อยด้วยค่าตัวประมาณเท่าไหร่ซึ่งสื่อบอกว่าบาร์ซ่าตั้งเอาไว้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร หลายคนบอกว่าเฮ้ยขาดทุนดิเพราะว่าไปฉีกสัญญามาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแน่นอนครับในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันขาดทุนอยู่แล้วแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าจุดมุ่งหมายสำคัญของบาร์ซ่าไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัวนักเตะอย่างเดียวแต่เป็นการลดเพดานค่าเหนื่อยนะถ้าเกิดปล่อยกรีซมันน์ออกไปเนี่ยมันก็จะตัด เรื่องของค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายสัปดาห์ละ แปดแสนแปดหมื่น ยูโรออกไป นี่คือจุดมุ่งหมายของบาร์ซ่าที่ต้องการจะทำ แล้วอีกหนึ่งเหตุผลครับโอเคกรีซมันน์เนี่ยยังคงเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมผมแม้ว่าจะมีไอ้เรื่องคลิปข่าวเฉานะครับที่ นั่งร่วมเฟรมกับเดมเบเล่ไอ้กรณีไปเหยียดคนญี่ปุ่น นะแต่ ผมก็ยังมองกรีซมันน์เป็นนักเตะชั้นยอดเป็นนักเตะที่ดีที่สามารถช่วยแบ่งเบาภาระของเมสซี่ได้แต่ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างสภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยเราอาจจะต้องทำใจด้วยว่าบางทีนักเตะที่เราอยากให้อยู่ต่อเนี่ย เราอาจจะต้องจำใจปล่อยออกจากทีมนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างบีบจำกัดและอีกหนึ่งปัจจัยครับนั่นก็คือเรื่องของภาพลักษณ์อันเนี้ยเรามองข้ามไม่ได้เนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ ทางประธานบริหารนะ ซี อี โอ ของบริษัทราคูเต็นครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์คาดอกแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ ทัวร์ pre-season ของบาร์ซ่านะถึงกับออกมาโพสต์ผ่านใน Twitter ส่วนตัวครับคนนี้ชื่อว่าฮิโรชิมิคิตานิครับ คนนี้ครับเป็นประธานบริษัทราคูเต็น ออกมาโพสต์ผ่าน Twitter ด้วยข้อความที่บอกว่าในฐานะที่เป็นสปอนเซอร์สโมสรและเป็นคนจัดทัวร์ ผมเสียใจมากที่ผู้เล่นของบาร์ซ่าเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นในทำนองเหยียดเชื้อชาติออกไป เนื่องจากราคูเต็นเนี่ยได้รับรองปรัชญาของบาร์ซ่าได้สานต่อได้ทำงานร่วมกันและมีการสนับสนุนสโมสรมาอย่างยาวนานข้อความดังกล่าวที่ถูกเผยแพร่ออกไปผ่านทางโลกโซเชียลไม่เป็นที่ยอมรับไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่เราจะมีการประท้วงอย่างเป็นทางการต่อสโมสรบาร์ซ่าเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ให้รับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่นะครับราคูเต็นยังเหลือสัญญาอยู่กับบาร์ซ่าและที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับตอนนี้บาร์ซ่ากำลังพูดคุยกับราคูเต็นในการต่อสัญญาเป็น partner ร่วมกันเพิ่มเติมจากเดิมด้วย ผมจำไม่ได้ว่าสัญญาของราคูเต็นเนี่ยมันมันจะหมดในปีนี้หรือว่าหมดในปีหน้าแต่บาร์ซ่ากำลังพูดคุยเพื่อหวังจะต่อสัญญาเพิ่มเติมอยู่ นะครับยังคงอยากให้ราคูเตนเนี่ยเป็น partner เป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะกระทบต่อการเจรจาขนาดไหนแล้วไม่อยากจะนึกภาพครับถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าสูญเสียสปอนเซอร์หลักอย่างราคูเตนไปในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ มันจะกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินของสโมสรมากกว่าเดิมเพียงใด อันนี้เป็นผลอย่างหนักเลยนะครับดังนั้น ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะใช้มาตรการแบบไหน จะใช้มาตรการรุนแรง คือการปล่อยนักเตะออกจากทีมเลยหรือ นะจะไปพูดคุยกับนักเตะเพื่อให้ไปปรับความเข้าใจกับสปอนเซอร์มีสื่อบางเจ้าบอกว่าบาร์ซ่าได้แจ้งกับกรีซมันน์และ เดมเบเล่ไปแล้วให้ไปพูดคุยกับประธานของราคูเตนด้วยตัวเองเลยนะครับเป็นการส่วนตัว นะไปคุยเองเลยไปบอกเขาเองว่าไอ้สิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วสโมสรจะติดตามผลต่อ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับนี่แหละที่ผมนำมาบอกว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้บาร์ซ่าเลือกที่จะพิจารณาปล่อยตัวกรีซมันน์ออกจากทีม นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมันค่อนข้างที่จะนำมาสอดคล้องกันได้ นะก็ติดตามดูกันต่อ นะครับถ้าเกิดว่าปล่อยกรีซมันน์ออกไปเนี่ยแนวรุกฤดูกาลหน้าบาร์ซ่าก็จะมีเมสซี่เดอปายกูดาเกโรอันซูฟาติแล้วก็มีอเล็กซ์โกยาโดหรือแม้กระทั่งอาจจะ เก็บมาตินเบรดเวตเอาไว้กับทีมต่อก็เป็นไปได้นะเพราะว่ากรีซมันน์เนี่ยโอ้โหค่าเหนื่อยระดับนั้นนะครับเออมันช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายไปได้เยอะก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องปล่อยเบรดเวตออกจากทีม นะก็รอดูต่อ นะครับ เซจิโรเบโตครับวันนี้มีการเปิดเผยนะจากสื่อทีวีสามครับแหล่งข่าวน่าเชื่อถือบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะทำการต่อสัญญากับเซจิโรเบโตเพิ่มเติมจากเดิมที่เคยมีข่าวว่านักเตะจะทำการย้ายออกไปแต่มีข้อแม้ครับก็คือ ตัวของเซจิโรเบโตเนี่ย นะจะต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาในสัญญาฉบับใหม่ตอนนี้เซจิโรเบโตเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับสัญญาใหม่ที่บาร์ซ่ายื่นให้จะเป็นการต่อเพิ่มอีกสองปีแล้วลด ค่าเหนื่อยลง นะก็เป็นกรณีคล้ายๆกับบูสเกตคล้ายๆกับปิเก้ ก็คือเป็นนักเตะระดับ senior ถ้าเกิดอยากจะอยู่ต่อเนี่ยคุณก็จะต้องลดค่าเหนื่อยลงมานะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนักเตะเขาไม่อยากย้ายทีมด้วย อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าจะมองถึงบทบาทในฤดูกาลหน้าเนี่ย แบ็คขวาโอ้โหมันก็เต็มแล้วนะเซจินโยเดสกับเอเมซงโรยาวมิดฟิลด์เหรอ ถ้าจะมองเซจี้โรเบโตเป็น box to box ก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ คือเราเนี่ยอยากได้มิดฟิลด์ในสไตล์ที่ใช้พลังงานนะ ก็คือเหมือนกับไวนาดุมใช่ไหมครับ เซจี้โรเบโตเคยเล่นในบทบาทนั้นมาก่อน เป็นมิดฟิลด์แบบวิ่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ อาจจะมองเป็นเป็นหนึ่งในตัวเลือกได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแน่นอนว่าสามมิดฟิลด์ฤดูกาลหน้า น่าจะยังคงเป็นบูสเกต เปรดี้ แล้วก็เดยองที่เป็นตัวหลักนะครับ ส่วนปูช เซจิโรเบโตพวกนี้ก็จะเป็นคนที่คอยสอดแทรกขึ้นมานะก็โอเคไม่มีปัญหาถ้าเกิดลดค่าเหนื่อยแล้วก็อยู่ต่อได้ครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะอ่ะเมื่อวานนี้จูเนียร์ฟีโป้ครับเปิดตัวกับลีดส์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วนี่นะครับก็เซ็นสัญญากันถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะแล้วก็เอ่ออีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของรายละเอียดค่าตัวเนี่ยบาร์ซ่าจะได้รับ สิบห้า ล้านยูโร บวกกับส่วนแบ่งที่จะได้จากการขาย ถ้าเกิดว่าลีดส์ทำการขายฟิโป้ในอนาคตเนี่ยบาร์ซ่าจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่านี่น่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดขายต่ออีกทอดนึงเนี่ยไม่รู้ค่าตัวเท่าไหร่บาร์ซ่าก็แบ่งมาเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นข้อตกลงที่ที่ win-win ทุกฝ่ายนะบาร์ซ่าเองก็ไม่ได้ขาดทุนนะยกตัวอย่างสมมุติว่าลีดส์ปล่อยฟีโป้ออกไปในอนาคตสัก ยี่สิบ ล้านนะบาร์ซ่าก็จะได้ส่วนแบ่งอีก สี่ นะครับรวมกับ สิบห้า ที่ได้จากเดิมเนี่ยก็จะเป็นประมาณ สิบเก้า บาร์ซ่าซื้อมา สิบแปด นะก็ยังพอพอเอ่อเหมือนกับเท่าทุนไปได้นะก็ขอให้โชคดีนะไปอยู่กับท่านอาจารย์บิเอลซ่านะครับอ่ะทีนี้มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของริกกี้ปุชนะนะริกกี้ปุชเนี่ยเมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะครับมุนโดเดปอร์ติโบพูดถึงหลายๆประเด็นเลยหนึ่งในนั้นที่โดนจับไปเล่นข่าวคือผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเกิดให้เลือกได้นะทีมไหนที่คุณอยากจะไปถ้าเกิดย้ายออกจากบาร์ซ่าปูชบอกว่าถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมขอเลือกเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ละกันเพราะว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาแล้วก็โค้ชอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเป็นฟุตบอลแบบเดียวกับที่ผมเนี่ยเรียนรู้มาตลอดแต่ตอนนี้ผมมีความสุขที่บาร์เซโลนาแล้วผมก็ไม่ได้วางแผนที่จะย้ายออกจากทีมแต่อย่างใดนะผมรู้สึกดีมากๆภายในทีมตอนนี้นะผมเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความทะเยอทะยานนะโอเคผมอาจจะไม่พอใจกับนาทีการลงสนามที่ผมได้รับแต่ผมจะไม่ยอมแพ้นะผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่พิสูจน์ให้โค้ชเห็นในฝีเท้าของผมผมต้องการลงเล่นให้มากยิ่งขึ้นต้องการยิงประตูให้ได้เยอะๆแล้วก็ร่วมคว้าแชมป์กับทีมเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้กลายเป็นนักเตะที่หลายคนรู้จักไปทั่วโลกเลยนะครับก็ เขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากย้ายนะคือผมเห็นบางสื่อบางเจ้าเนี่ยโอ้โหเอาไปเล่นประเด็นที่บอกว่า ลิกกี้ปุชอยากย้ายทีมไม่อยู่แล้วบาร์ซ่าขอไปแมนซิตี้ดีกว่าไม่ใช่ เขาบอกแค่ว่าถ้าให้เลือกเนี่ยเขาก็จะเลือกแมนซิตี้เพราะว่ามีปรัชญาคล้ายๆกันนะแต่ตอนนี้เขายัง happy กับบาร์ซ่าอยู่ นะส่วนเรื่องต่อมา ผู้สื่อข่าวถามนะเรื่องที่ว่าคุณเนี่ย เลือกใครระหว่างโค้ชกิเก้เซเตียนกับโรนัลด์คูมัน คำถามแม่งโคตรเสี่ยม นะปูชบอกว่า ด้วยเอ่อผมเนี่ย ผมสนิทกับเซเตียนมากกว่านะเขาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยผมแล้วก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่โอเคกับโรนัลด์คูมันนะผมก็โอเคแต่โค้ชแต่ละคนเนี่ยก็มีแนวทางมีการตัดสินใจไม่เหมือนกันคำถามแม่งเสี่ยมชิบหายนะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องปูชพูดถึงเปรดี้ด้วยนะครับปูชบอกว่าเปรดี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยอายุน้อย แล้วเขาก็ได้เล่น หลายนัดเลยนะสิ่งที่เขาทำในสนามเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาเก่งแค่ไหนแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพแค่ไหนผมแน่ใจว่าเปรดี้จะสามารถนำความสุขนะมาสู่สโมสรได้แน่นอน นะก็นักเตะเขาไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกันครับคนที่มีปัญหาก็คือแฟนบอลครับนะเขาก็ happy ซึ่งกันและกันนะส่วนปุชก็รอคอยโอกาสต่อไปนะยังเอาใจช่วยอยู่เสมอ นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับอ่าข่าวสารที่เอามาฝากกันยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะส่วนเรื่องเสื้อรอก่อนอีกนิดนึงนะครับให้ให้เมสซี่แบบมีความชัดเจนแบบต่อสัญญงสัญญาก่อนนะผมก็จะทำการเปิด pre-order โดยทันทีใจเย็นๆกันก่อนนะอยากขายแล้วตอนนี้อยากขายมากๆแต่มันยังขายไม่ได้ นะครับอ่ะโอเคกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ